ครับช่วงนี้เรามีนักร้องหนุ่มน้องใหม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องก๊อฟครับ เมื่อหมดรักก็ไม่ต้องรักช้ำหนักคงไม่ตาย
Action เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ ทำอะไรไม่คิดถึงใจเราบ้างเลย
ก๊อฟถ้าพูด
Action.
แม่ม ทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ แม่มทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ ทำอะไรไม่เคยคิดถึงใจเราบ้างเลย
ก๊อฟเขาเป็นลูกค้าแหม่มทำตามหน้าที่
แล้วเห็นมาทุกครั้งอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ทำไมอ่ะ
ลืม
มันจะลีลาเลย ว่าใช่ สักทีเลย